เอาละครับ สวัสดีครับผม ก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนที่มันเป็นคำใหม่นะครับ แต่ก็คือขอใช้คำเดิมดีกว่า กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ ก็คือนายแทนก็จะมาชวนทุกคนทำ เมนู อาหารกินเอง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงค่ำนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรา วันนี้เมนูที่นายแทนอยากจะทำเนี่ยต้องยอมรับว่าผมอะนายแทนไปเจอ รายการ ครัวฮาพาชิม นะครับ ที่เขาเอา ของหมูทอดเจ๊จงมาออกกันนะครับ หลังจากนั้นเจ๊จงของเราเนี่ย เขาบอกสูตรทั้งหมดเลย และผมเคยไปกินอยู่ที่ พระรามสี่ พอดีผมต้องไปธุระแถวไปไปอบรมแถวอาคารมโนรมอ่ะ แล้วผมก็เลยไป ไปกิน หมูทอดเจ๊จงเขา ร้านเขาไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่เลย ร้านนิดเดียว แต่ว่าคนเนี่ยล้นเลยจริงๆ แล้วผมก็ชอบคำหนึ่งที่ว่าเจ๊จงเขาบอกว่าของเขาอ่ะ อืม ไม่ได้อร่อยอะไรมากมายหรอก คือ ที่ขายได้เพราะว่าหน้าตาเจ๊เขาสวย <laughs> อันนี้สิ่งสิ่งที่เติมไปก็คือกระเทียมมันนะครับ ผมชอบคำพูดนี้เขาจังนะครับ <laughs> ผมมีความประทับใจอยู่ กระเทียมนะครับ ตามด้วยพริกไทยนะครับ พริกไทยดำหรือว่าพริกไทยขาวเอามาโขลกนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เนื้อหมูที่ใช้ผมจะใช้ประมาณหกร้อยกรัมนะครับ แล้วก็มีผงปรุงรส นี่ผงปรุงรส รสหมู นิดนึง เกลือ ประมาณหนึ่งช้อนชา นี่ตามสูตรของเขาเลยนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ วันนี้หมูที่ผมใช้ประมาณสัก หกร้อยหรือเจ็ดร้อยกรัม ก็คือ หกเจ็ดขีดอะไม่ถึงกิโล ผมจะใช้ น้ำตาลแค่นี้นะครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีน้ำตาลทราย นะครับ วันนี้ผมจะรวบรัดนะครับ และนี่คือซอสปรุงรสประมาณสองช้อนนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสองช้อน เพราะเจ๊เขาบอกหมดเลยจริงๆ แล้วจริงๆอ่ะผมไม่ได้ทำแค่กินแค่วันนี้นะ ผมทำกินหลายครั้งแล้ว ถ้าผมมีความรู้สึกว่า เจ๊เขาบอกว่าเจ๊จงเขาบอกว่าของเขาอ่ะ มันไม่ใช่ อะไรหรอก มันอยู่ที่ทำเลด้วย แล้วก็จำนวนคนด้วย แล้วก็ตอนที่ผมไปกินอ่ะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วของเขาอร่อยมากจริง เขาออกมาหลายรายการแล้วครับ ผมผมชอบเขานะ คนเนี้ยดูเป็นคนจริงใจดี รวยแล้วก็ก็ถือว่ารวยอะเนาะ แต่ว่าเป็นคนจริงใจอ่ะ อ่ะทีนี้ก็ตามด้วยนม ผม ปกติเขาคงจะใช้นมคาร์เนชั่นมั้ง แต่ผมอ่ะ ผมใช้นมโคแท้ดีกว่าของเมจิ นี่แหละครับ สูตรทั้งหมด ใส่ลงไปเลย แล้วขอเวลาบี้น้ำตาลแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้ผมพอจนผมนวดจนน้ำตาลปี๊บละลายหมดแล้วเนี่ยครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือเนี่ยครับ แล้วก็ซอสปรุงรสต่างๆนะครับ ผมว่าเขานวลเนียนละ ไม่มีอะไรหยาบมือละ ชิม อืม รสชาติกลางๆ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเป็นหมูทอดเนี่ย ผมว่าเขาคงไม่ต้องหมักหมูด้วยการใส่น้ำมันน้ำมันพืชนะครับ หรือว่าน้ำมันน้ำมันต่างๆ เพราะเจ๊จงเขาก็บอกเขาสอนแค่นั้น แต่ผมแค่นี้ก็เป็นสิบอย่างแล้วเนี่ย และส่วนหนึ่งคือเขาบอกว่าหมักขั้นต่ำสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ จากรายการครัวฮาพาชิม ที่มีโจ๊กโซคูเอ่อโจ๊กโซคูแล้วก็น้องจียอนอ่ะ ผมดูแล้วผมมีความสุขกับผมประทับใจเจ๊จงมากเลย และสิ่งที่จะตามไปขั้นสุดท้ายก็คือแป้งมัน เขาบอกว่าสูตรของเขาอ่ะเขาไม่ได้ใส่อะไรผงนุ่มหรอก เพราะว่าเขาบอกเขากินด้วย แล้วก็พนักงานเขาก็กิน อ่าพ่อเขาก็กินสามีเขาก็กิน ลูกเขาก็กิน เพราะฉะนั้นก็มันต้องปลอดภัยไว้ก่อนอ่ะ อืมน้องมีหน่อย แต่สำหรับผมเนี่ยที่ผมทำเนี่ยผมจะ ที่ผมทำตลอดอะนะ ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ผมก็จะหมักแบบเนี้ยข้ามคืนหมูที่ใช้เป็นหมูส่วนสะโพกนะครับ วันนี้ที่ผมใช้ประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะครับ ประมาณเจ็ดขีด เพราะว่าถ้าเป็นกิโลก็คง คงไม่ไหวอ่ะ คงเอาไว้ทำเมนูอื่นบ้าง <laughs> เดี๋ยวก็กินแต่หมูทอดกันน่าดูอ่ะ อันนี้คือเครื่องหมักนะครับ แต่ว่าเราตอนทอดเนี่ย แป้งแป้งทอดกรอบเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เจ๊จงเขาไม่ได้ใส่เครื่องปรุงใดๆเลย เหมือนกับแค่เข้ามาเคลือบหมูแล้วก็ทอด แต่ในความรู้สึกของผมเนี่ยที่ผมทำเรื่อยๆนะ คือการหมักหมูข้ามคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว เพราะว่ามันจะเข้าเนื้อแล้วมันจะนุ่ม แล้วก็อร่อย หมูทอดร้อยล้านเจ๊จง ผมชอบนิสัยเขาจังเลยอ่ะเจ๊จงอ่ะดูดูเหมือนอาเจ้อาเจ้พี่สาวอ่ะเนาะพี่ ผมผมมองว่าเขาผ่านเรื่อง เรื่องทุกข์ร้อนมาเยอะอะผมดูรายการเขามาตลอดเลยตั้งแต่ รายการ วี ไอ พี เอส เอ็ม อี ตีแตกของ Workpoint ของพี่ปัญญานะ ผมประทับใจหลายๆเรื่องของเขาเลย จริงๆแล้วก็ ผมติดตามเป็น เป็นเป็น เอฟ ซี ใน Facebook เขาด้วยนะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนวดไปเรื่อยๆแล้วก็ผมจะทิ้งค้างคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาทอดดูกันนะครับผม นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม เอาละฮะสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์นะครับเช้านี้ทีนี้ครับหลังจากที่เมื่อคืนผมหมัก หมูทอดสูตรของเจ๊จงแล้วนะครับ นี่ฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หมูที่ใช้เป็นหมูสันส่วนสะโพกนะครับแล้วก็ ใช้ สูตรหมักต่างๆก็คือตามที่จะคุยกันไว้เมื่อคืนเลยครับหมักไว้หนึ่งคืน ทีนี้มาถึงขั้นตอนการเตรียมแป้งแล้วเตรียมทอดนะครับ เตรียมแป้งทอดเนี่ยเจ๊ก็บอกว่ามันไม่ยากหรอกครับใช้แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่ผมจะใช้โกกินะ อ่า แป้งเนี่ยครับเขาบอกว่าไม่ต้องปรุงรสชาติใดๆเลยครับเพราะว่า รสชาติมันจะอยู่ที่ตัวเนื้อของหมูที่เราหมักไว้ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะครับ อืม แล้วก็ น้ำปูนใสเนี่ยเจ๊เขาไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าผมมีอยู่แล้วผมก็เลยจะใส่นิดนึงเพื่อให้แป้งเขากรอบยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับน้ำปูนใส วิธีน้ำปูนใสก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ยากนะฮะ เอาละทีนี้ก็ตี ตีแป้ง ให้มีความเหนียวข้นที่กำลังดีนะครับให้เขาเกาะหมูหน่อย เอาละ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละฮะนี่แหละครับ พอเราตีแป้งจน ความเหนียวหนืดนะครับเอาเป็นที่เราพอใจนะครับ เพราะว่าไม่ต้องเหลวมากนะฮะเดี๋ยวมันไม่เกาะหมูนะครับ อ่าผมว่าโอเคแล้วสำหรับผม ถ้ามันเหลวมากก็เติมแป้งนะครับ ค่อยๆปรับความเหนียวข้นนะครับ เอาละ ถ้างั้นขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเตรียมตัวทอดแล้วครับ อ่านะฮะ <coughs> ทีนี้ก็คือการ ตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมันนะครับน้ำมันที่ทอดนี่คือเป็นน้ำมันของน้ำมันปาล์มนะครับ ใช้ยี่ห้อของหยก เอาละ ทีนี้คือก็รอน้ำมันเดือดนะครับ จริงๆผมชอบเขานะพี่เจ๊จงเนี่ยนะครับ เคยไปกินก็ อร่อยดี แต่นี้ไม่หลายสาขาแล้วด้วย <laughs> ข้าวหมูทอดของเขาอร่อยจริงๆแล้วก็ถูกปากแล้วก็ราคาไม่ไม่แพงนะครับ อ่าละครับทีนี้พอน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ก็ ลงเลย หมูที่เราหมักเนี่ยครับ ชุบแป้งนะฮะชุบแป้ง ทำตามสูตรทุกอย่างเลยนะเนี่ย <laughs> ของอร่อย เอาละ ลง ทอดไฟกลางนะครับไม่ต้องแรงนะครับค่อยๆให้เขาค่อยๆสุกไปนะครับ ขอเวลาในการทอดแป๊บนึงนะครับ เอาละฮะทีนี้พอหลังจากที่เราทอดไปสักพักแล้วครับเห็นไหมฮะก็ความเหลืองก็จะได้ที่ละ ก็ตักขึ้นเลยนะครับ หมูทอดเจ๊จงของเรา เห็นไหมฮะเหลืองสวยน่ากินมาก แล้วทีนี้เดี๋ยวผมขอทอดต่ออีกชุดหนึ่งให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะอ่าละครับหลังที่จะเอ่อหลังจากที่เราทอดหมูเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยพักให้เขาเย็นนะครับ ทีนี้ครับ <coughs> ก็ง่ายละได้เวลากินข้าวแล้ว หั่นสิครับรออะไร หมูทอดของเจ๊จงเนี่ยเขา ไม่ได้จำกัดว่าจะกินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่ากินได้ทั้งหมดนะฮะ ขึ้นอยู่กับคนชอบ แต่วันนี้ผมมีข้าวเหนียวแล้วด้วย อืมชิมหน่อย อือหือ โอ้ยหอมนุ่ม อื้อหือ หอมกระเทียมมากๆเลยอ่ะ กระเทียมพริกไทย แต่ของสูตรของเจ๊จงเขาไม่ได้ใส่รากผักชีนะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดใส่ลงไปด้วยก็ไม่ผิดอะไรหรอกครับเพราะว่า เออมันเหมือนสามเกลือมันเข้ากันนะ ปรับแต่งสูตรเอานะฮะ อืม นี่ จัดจานโชว์ก่อนนะครับ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับอุ้ยไม่ใช่สิเมนูไม่ยากที่เจ๊จงบอก ชิมก่อนนะครับ อืม หยดแย่จังเลอะเทอะหมด อือหืออร่อย อื้อหือ นี่แหละฮะ หมูทอดสูตรของเจ๊จงที่ที่เจ๊จงเป็นคน อ่าให้สูตรมา ต้องขอบคุณเจ๊จงจงใจกิจแสวงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ให้สูตรหมูอร่อยอร่อยนุ่มๆอย่างนี้หมูทอด ทำกินก็ได้ทำขายก็อาจจะรวยเหมือนเจ๊เขา <laughs> งั้นโอเคครับ วันนี้ก็คือ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากคลิปนายแทนพอมีประโยชน์ก็ นำไปใช้หรือไม่ก็กดแชร์กดติดตามได้เลยครับ สวัสดีนะครับผม